สวัสดีทุกคนค่ะ มาต่อกันที่ราศีมังกรแม่ธาตุดินกันต่อนะคะ ครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ วันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เราดูดวงดาวของวันสิ้นเดือนนะคะ วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ดวงดาวของชาวราศีมังกรแม่ธาตุดินมีดาวเสาร์ในเรือนเสาร์นะคะ ในรอบ ในรอบ สามสิบ ปีค่ะ ก็จะมีความเปลี่ยนแปลงกับชีวิตค่ะ มีดาวพฤหัส จากวินาศ การได้รับความอุปถัมภ์ช่วยเหลืออยู่เบื้องหลังและเป็นดาว พฤหัสจากสัจจะเพื่อนใกล้ชิดนะคะ การค้าขายติดต่อใกล้ไกล มีดาวพุธมาจากอริอุปสรรคศัตรูคู่แข่งการแข่งขันเพื่อให้ได้มา และเป็นดาวพุธการ สื่อสารขีดขีดเขียนเขียนการใช้สื่อโซเชียลมีเดียนะคะ ก็มาจากสุภะคือความสุข การแต่งงาน การได้รับความอุปถัมภ์ช่วยเหลือ กับคนทางไกลต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นนะคะ การเดินทาง มีดาวอาทิตย์กับศุกร์ มาอยู่ในเรือนกระดุมพระสิ่งที่ได้มารายได้นะคะ อาทิตย์นั้นก็มาจากมรณะการได้รับมรดก การพัดพรากห่างไกลคนทางไกลต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นนะคะ และเป็นดาวจันทร์คือปัตตนิคู่ครองคนรัก ไปอยู่ในเรือนมรณะนะคะ ก็ จะสิ่งที่ได้มานั้นก็เกี่ยวข้องกับเพศตรงข้าม คนที่อยู่หนทางไกล มาให้การเงินรายได้เกิดขึ้นนะคะเป็นชาวราหู ชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลนะคะก็ไปอยู่ในเรือนของปุตตะคนรักนะคะสิ่งที่เริ่มในใหม่ชาวรา ชาวราศีมังกรแม่ธาตุดินก็จะเป็นคนริเริ่มในเรื่อง สิ่งใหม่ๆนะคะ เพื่อความสำเร็จ เพื่อให้ได้ลาภผลนะคะ กับ พันธุครอบครัวหลักทรัพย์บ้านที่ดินค่ะ ลาภผลที่จะได้มานั้นก็ ทำงานเกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์บ้านที่ดินนะคะ ไปเริ่มดูที่ คนมีคู่ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะเป็นกำลังใจกันทุก ทุกวันนะคะมีความสุขนะคะ คนมีคู่ค่ะ สิบหกถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คนมีคู่ สามถ้วย หกดาบ สามดาบ The Magician ห้าดาบ The Hermit ราชาถือไม้หากคนมีคู่นะคะ ติดต่อกับ คนที่ห่างไกลกันนะคะ การเริ่มต้นนี้ ยืดเยื้อมายาวนานนะคะ จนเย็นไปแล้วนะคะใจเย็นไปแล้วชาวราศีมังกรแม่ธาตุดิน เย็นค่ะ ใจเยือกเย็นกับปัญหาที่เข้ามากับความรัก ก็ ห่างไกลกันนะคะ The Magician นี่ก็คือดาวพุธนะคะเกิดอุปสรรคปัญหาห่างไกลกันการขีดเขียนติดต่อ กันใช้สื่อโซเชียลมีเดียนะคะ เกิดอุปสรรคปัญหากับคนทางไกลนะคะ สุภะคนทางไกลค่ะ มีอุปสรรคปัญหากับคน ห่างไกลกันต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลนะคะคนที่จะมาอุปถัมภ์ช่วยเหลือนั้นก็มาเกี่ยวข้องกับตนเองนะคะทับลัคนานะคะดาวพุธ ก็มาเจอกับสัจชะเพื่อนใกล้ชิดสนิทกันเหมือนญาติมาก่อนนะคะ วินาศก็คือเงียบนะคะเกิดความเงียบไม่ค่อยได้พบปะพูดคุยกันนะคะผู้ใหญ่นี้ดาวพฤหัสนะคะเป็นเพื่อนกันมาก่อน คนทางไกลนะคะ เกิดความสงบเงียบใช้ความเงียบนะคะ ในการติดต่อกับคนรัก คนรักทางไกลนะคะแม้จะห่างกายแต่ใจไม่ห่างกันนะคะ ผู้ใหญ่นี้ผู้ บรรลุแล้วนะคะมีประสบการณ์ชีวิต เงียบเชียบนะคะ อยู่ในศีลในธรรมนะคะสงบเงียบนะคะ ก็สนับสนุนอยู่เบื้องหลังนะคะ เป็นคนเก่า ที่มาให้การสนับสนุนนะคะแม้จะห่างไกลกันนะคะสำหรับคนมีคู่ แต่เจอผู้ใหญ่นะคะ ผู้มีความรู้สติปัญญาผู้อย่างรู้นะคะค้นพบคน ค้นพบตัวตนของตนเองนะคะเป็นบุคคลที่มีการงานที่มั่นคงนะคะเป็นคนเงียบไม่ค่อยพูดค่ะ เป็นผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ค่ะ อีกฝ่ายเขารู้สึกยังไงนะคะ เก้าถ้วย Judgment เด็กถือไม้ The Emperor ห้าเหรียญ หนึ่งถ้วย ราชินีถือถ้วยเป็นคนทางไกลนะคะชาวราศีมังกรแม่ธาตุดินไปพบกับคนที่มีเสน่ห์นะคะเป็นบุคคลเก่ากันมาก่อนนะคะ รู้จักกันมาก่อนเคย ร่วมงานกันมาก่อนนะคะดาวเสาร์ Judgment เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะผู้ใหญ่นี้ ที่มีเสน่ห์นี้นะคะ เป็นคนที่เรารู้จักคนเก่าแก่นะคะ มาเกี่ยวข้องกับคนทางไกลนะคะมีอุปสรรค การติดต่อกันเป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นเป็นพ่อเป็นผู้มีอำนาจบารมีเป็นนักปกครองนะคะ มีลูกติดมาด้วยนะคะเนี่ย แล้วก็ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านความเยือกเย็นนะคะ มีความผิดหวังกับชีวิตการแต่งงานสมรสนะคะ ไม่ประสบความสำเร็จกับความรักนะคะมีลูกติดมา ก็มาพบรักใหม่กับชาวราศีมังกรแม่ธาตุดินนะคะด้วยความอ่อนโยนนะคะ เป็นการกลับมาพบกันใหม่นะคะ ถูกใจค่ะ เป็นเพื่อนร่วมงานกันมาก่อนการกลับมาพบกันใหม่ ทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะคะที่รอคอยเคยร่วมงานกันนะคะคนเก่ากลับมาคืนดีกันนะคะแต่คุยกันแบบเงียบๆนะคะ ท่านผู้ใหญ่นี้มีประสบการณ์มีลูกติดมาด้วยอะนะ ถ้าจะมาทำอะไร เหมือนเด็กๆไม่ได้ละเขาก็ ใช้ความสุขุมรอบคอบในการติดต่อกับชาวราศีมังกรนะที่ที่ติดต่อใช้สื่อโซเชียลมีเดียทางไกลนี้ ก็กลับมาพบกันใหม่ โดยความรักเริ่มต้นกันใหม่นะคะ มี ลูกติดมาด้วยนะคะ มีความ สำเร็จกับชีวิตค่ะ กัมมะนี่ก็เพื่อ เคยร่วมงานร่วมบุญกันมาก่อนนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ สิ่งที่ทำไว้ก็ไม่ได้มาได้สิ่งที่ไม่ได้นะสิ่งที่ไม่อยากได้นะก็ได้ นะการกลับมาพบกันใหม่ที่รอคอยนี้ นะก็ขอใช้เวลานะคะ เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง คำแนะนำค่ะ จะอินไซต์นะคะพบกันอย่างรู้เกิดขึ้นกับตนเองมีแสงสว่างตะเกียงนำทางนะคะอย่างรู้จักตนเองมากยิ่งขึ้น อดีตก็จบไปแล้วมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะต่างฝ่ายต่าง ผ่านวันเวลามาด้วยกันนะคะ มาเริ่มพบกันใหม่นะคะเป็นคู่บุญกันมาก่อน พรีเซนต์ตนเองนะคะเป็นผู้มีอำนาจบารมีนักปกครองก็ทำหน้าที่ของตนเองไปนะคะเริ่มต้นใหม่ได้ด้วยความรอบคอบนะเปิดเผยตนเองกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะการพูดคุยกันใช้สติปัญญาความรอบคอบมากยิ่งขึ้นนะคะ รู้จักตนเองมากยิ่งขึ้นค่ะพรีเซนต์เปิดเผยตัวตนออกมา มีพละกำลังมากยิ่งขึ้นนะคะเป็น ผู้นำนะคะเป็นราชสีห์ที่มีบาดแผล เยียวยาตนเองเรียบร้อยแล้วนะคะ The Hermit เยียวยาตนเองด้วยความสุขสงบสันติสุขเกิดขึ้นในใจแล้ว กลับมาพบกันใหม่พรีเซนต์ตนเอง ด้วยพละกำลังที่มีนะคะ แม้เราเป็นราชสีห์ ที่มีแผลเต็มตัวเราก็เยียวยาตนเองรักษาให้หายได้อย่าให้ใครมาทำร้ายเราอีกนะคะ ดูแลตนเองและคน รอบข้างได้สำเร็จโดยพละกำลังค่ะ กลับมาพบกันใหม่นะคะคนรักเก่ากลับมาคืนดีกัน ชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นนะคะ ผู้ใหญ่คนมีอายุมากกว่านะคะอายุมากกว่าชาวราศีมังกรแม่ธาตุดิน ได้คู่เป็นผู้ใหญ่ค่ะ มีอายุมากกว่า ไปดูที่คนสถานะไม่ชัดเจนค่ะ สิบเหรียญ Judgment ก็คือดาวเสาร์นะคะการหมุนเวียนกลับมาเจอกันอีกครั้ง ในรอบ สามสิบ ปี คนเก่าก็จะหมุนเวียนกลับมาหรือคนเก่าจบไปแล้วนะคะ คนใหม่เข้ามาก็ใช้เวลาศึกษาเรียนรู้กันค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยาวไปถึง สอง ปีครึ่งนะคะ อดทนได้และลงมือทำเพื่อการกลับมา พบกันนะคะ สิบเหรียญ The Fool หนึ่งถ้วย เจ็ดดาบ สามถ้วย ห้าดาบ เด็กถือไม้ค่ะ คนสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ผูกพันกับครอบครัวมายาวนานนะคะ มีความร่าเริงสดใสนะคะ การผจญภัยครั้งใหม่กำลังจะเริ่มต้นนะคะ เกิดความมั่นคงกับชีวิตนะคะ สิบเหรียญนี้กับ The Fool ผจญภัยครั้งใหม่กำลังจะเริ่มต้นค่ะ สิบเหรียญก็คือกระดุมพระ สิ่งที่ได้มานั้นก็ได้มาจาก ทางไกลนะคะ มรดก มรดกตกทอดนะคะ มรณะนะคะ ได้มาจากปัตตนิเพศตรงข้าม สุภะคือคนทางไกลความสุขนะคะ จะเกิดความสุข สนุกสนานนะคะ การพูดคุยกันดาวพุธ ก็มาอยู่ในเรือนกระดุมพระ สิ่งที่ได้มาอยู่เรือนราหู ราหูนั้นก็ ไปอยู่กับปุตตะนะคะ คนที่เราไปเกี่ยวข้องนี้ มีความสนุกสนานเกิดขึ้นกับชีวิตนะคะ มีดาวอังคารมาอยู่ในเรือนปุตตะ สิ่งใหม่ๆก็คือลาภที่เราจะได้จากครอบครัวนะคะ การเริ่มต้น ที่รักใคร่ชอบพอกันที่ไม่ค่อยจะเปิดเผยสถานะนะคะ กลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ ทบทวนกับอดีตนะคะ เป็นเพื่อนสนิทนะคะ เพื่อนที่แสนดีนะคะ ชาวราศีมังกร เป็นเพื่อนสนิทของคนรักค่ะ มีความร่าเริงเหมือนเด็กนะคะ เป็นมิตรกับคนทั่วไปค่ะ กลับมาเริ่มต้นใหม่กับคนที่รู้จักคุ้นเคยกันนะคะ คนในครอบครัวเดียวกันมาก่อน ให้ความสนุกสนานร่าเริงกับคนทั่วไปค่ะ ชาวราศีมังกร ไปดูอีกฝ่ายเขารู้สึกยังไงนะคะ ราชาถือดาบ เจ็ดเหรียญ The Magician สี่ ดาบ ราชาถือเหรียญ คิดเหมือนกันเลยค่ะแอบรักใคร่ชอบพอกันนะคะ เจ็ดดาบ The Sun ชาวราศีมังกรไปพบปะกับคนที่มีชื่อเสียงโดดเด่นในวงสังคมนะคะรักนี้เปิดเผย ไม่ได้นะคะยังไม่ถึงเวลานะคะมุ่งมั่นไปที่การงานความมั่นคงเราไปเจอคนที่เงียบเฉยไม่ค่อยจะพูดเนาะ ชาวราศีทั้ง มังกรนี่ร่าเริงนะคะ ไปพบกับ คนที่มั่นคงจริงจังกับชีวิตนะคะตอนนี้กำลังมุ่งมั่นหางานหาเงินให้งอกเงยนะคะเป็นคนขยันหมั่นเพียรนะคะ เป็นนักต่อสู้ค่ะมาเจอกับชาวราศีมังกรนะคะพบปะพูดคุยผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียนะคะแต่วางทำเป็นเฉยนะคะเออแต่ก็แอบรักนั่นแหละ รักนะเนี่ยรักเด็กนะเพื่อนสนิทกัน The Sun กับเด็กถือไม้เนี่ย ชาวราศีมังกรเองก็เป็นคนโดดเด่นในวงสังคมนะมาเจอ คนที่จริงจังนะคนทางไกลเนี่ย แอบรักกันเป็นการเริ่มต้นผจญภัยครั้งใหม่อีกครั้งหนึ่งเริ่มรักจากที่เคยรักแรกพบกันมาก่อนนะ ก็ยังทำเป็นเฉยต่อไปแอบรักกันต่อไปไปสร้างความมั่นคงเพื่อกลับมาพบกันใหม่ มาร่วม ความมั่นคงยิ่งขึ้นไปอีกนะจริงจังกับ การที่กลับมาพบกันใหม่นะคะ สนุกสนานร่าเริงนะคะ The Sun ได้รับการอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่อยู่เบื้องหลังนะคะชาวราศีมังกร ผู้ใหญ่ ให้ความอุปถัมภ์ช่วยเหลือเพราะว่ามีความจริงใจนะคะน่ารัก สนุกสนานร่าเริง ให้ความสุข กับคนรักดีค่ะคนรักเป็นคนเฉยไม่ค่อยจะพูดเนี่ยเงียบ อ่า The power ราชาราชินีสิงโตจอมราชันอย่าให้ใครทำร้ายนะคะ มีความเข้มแข็งทางกายจิตและวิญญาณ ปกป้องตนเองและผู้อื่นได้ compassion นะคะปรองดองกัน ให้ความรักและเคารพผู้อื่นปฏิบัติกับผู้อื่นด้วยความรักและเคารพแล้วเราก็จะได้ ความรักและเคารพตอบแทนนะคะ ด้วยรักและเมตตาผู้อื่น self belief อย่าขัด ศรัทธานะอย่าขาดศรัทธานะมีศรัทธาเชื่อมั่นไว้นะคะ การเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะได้ผู้ใหญ่อุปถัมภ์แม้จะความรักนี้ยังไม่เปิดเผยนะคะ ก็เป็น สิ่งที่ดีได้เกิดขึ้นเหมือนวันรุ่งพรุ่งนี้นะคะกลับมาพบกันใหม่ด้วยความสดใสร่าเริงนะคะ ผู้ใหญ่ที่อยู่หนทางไกลนะคะแอบรักเรานะแล้วก็แอบยินดีสนุกสนานแหละแต่ทำเป็นเฉย ตอนนี้มุ่งมั่นไปทาง สร้างอนาคตนะคะหารายได้เพื่อจะได้เป็นเศรษฐีนะคะกับการติดต่อกับผู้คนอันนี้ก็ติดต่อกันทางสื่อโซเชียลมีเดียนะคะกลับมาพบกันใหม่ คบกันแบบเพื่อนสนิทไปก่อนนะคะ รักเด็กนะคะผู้ใหญ่คนนี้ ร่าเริงเหมือนเด็กนะคะชาวราศีมังกรแม่ธาตุดิน เป็นมิตรกับผู้คนทั่วไปน่ารักค่ะ เราไปต่อที่คนโสดค่ะ คนโสดเด็กถือเหรียญ เจ็ดถ้วย The Hermit ราชินีถือไม้ เก้าไม้ Temperance เด็กถือถ้วย คนโสดนะคะ มีโลกส่วนตัวสูงนะคะเป็นคน เป็นคนช่างฝันนะนักล่าฝันฝันนั้นก็จะเป็นจริงเป็นเด็กที่ มีความมั่นคงนะคะเก็บออมการเงินเก่งนะคะใช้จินตนาการสร้างฝันสำเร็จเกิดรายได้นะคะจินตนาการไกล กว้างไกลนะคะลงมือทำและเกิดรายได้นะคะมีโลกส่วนตัวสูงเป็นนักศิลปะเป็นศิลปินนะคะ ผ่านการหยั่งรู้ค้นพบตนเองนะคะใช้สติปัญญาวิชาการเป็นครูบาอาจารย์สำเร็จนะคะเป็นแม่งานแล้วก็ยังโสดอยู่นะคะนี่ก็โสด ใช้ไหวพริบปฏิภาณแคล่วคล่องว่องไวติดต่อสื่อสารกับผู้คนนะคะสำเร็จนะคะ เป็นเด็กที่น่ารักกับผู้คนทั่วไปนะคะ ไปดูว่าอีกฝ่าย เขารู้สึกยังไงนะคะ สองไม้ ราชินีถือไม้ ห้าดาบ The Strength ยิ้มเผลอไปพบชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นนะคะผู้ใหญ่นะพ่อนะคะ เป็นคนที่จริงจังนะคะจริงใจ นะกล้าหาญนะคะกล้าคิดกล้าทำผ่านประสบการณ์ชีวิตคู่มาแล้ว นะคะไม่สำเร็จตอนนี้ก็โสดมาเจอกันนะคะได้คนผู้ใหญ่ชาว อยู่หนทางไกลมาสนับสนุนเริ่มต้นการกลับมาพบกันเริ่มต้นรักใครกันใหม่ท่านผู้ใหญ่นี่ชอบเด็กที่โลดโผนนะคะชาวราศีมังกรชอบ อ่าคล่องแคล่วว่องไวสนุกสนานนะคะเป็นเด็กที่ถูกใจของท่านผู้นำเนี่ยท่านผู้เฒ่าเนี่ยถูกใจค่ะมีความสุขที่ได้ ติดต่อพูดคุยกันนะคะ คนเงียบๆนี่แหละค่ะอยู่ในโลกส่วนตัวสูงทำมาหากินใช้วิชาการเนี่ยท่านพูดยิ่งใหญ่นี่ชอบค่ะ ชอบเด็กที่ทำมาหากินนะตัวเขาก็ทำมาค้าขายกับชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นนะก็ชอบคนที่เก่งการงานนะงานมั่นคง เขาก็จะมาสนับสนุนนะคะ ได้พบชาวต่างชาติต่างแดนไกลค่ะ มีเด็กลูกติดมาด้วยกันเนี่ย อ่ะ ไม่เป็นไรขอให้เป็นโสดนะ อ่า passion นะคะร่าเริงสนุกสนานกับชีวิตนะคะดนตรีเสียงเพลงบรรเลงเกิดขึ้นนะคะ present ตนเองว่าตัวตนเป็นยังไงเนี่ย ราศีมังกรนี่ก็ร่าเริงมีปัญญาแตกฉานนำมา ค้าขายติดต่อพูดคุยกับผู้คนสัญจรไปนาไปมาสำเร็จนะงานจินตนาการสำเร็จท่านเองก็ สำเร็จนะคะในเรื่องของ การสร้างความมั่นคงกับชีวิตนะคะเพื่ออนาคตนะ freedom อิสระเสรีเกิดขึ้นทั้งเขาและเรา มีความมั่นคงกับชีวิตนะคะท่านชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นท่านที่เป็นผู้นำเนี่ยนักปกครองเริ่มต้นกลับมาพบกันใหม่พบรักที่ถูกใจ กับ เพื่อนสนิทนะคะคนเก่าที่คุ้นเคยกันมาก่อนตอนนี้เด็กนั้นก็เป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ แก่แล้วนะเป็นท่านผู้เฒ่าไปแล้ว ตัวชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นเองก็ ท่านผู้เฒ่าเหมือนกันประสบความสำเร็จค่ะมีความสุขกับชีวิตค่ะ